คราวนี้นะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวโปรโตคอล บี บี แปดสิบสี่ กันนะครับ สมมุติว่า มี ตัวละครโผล่มาใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Eve นะครับ ซึ่งต้องการจะมาสอดส่องดู Secret Key ของเรานะครับ Eve เนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ทั้ง Quantum Channel แล้วก็ Classical Channel ที่ Alice กับ Bob ไว้ใช้คุยกัน นะครับ ข้อสังเกตก็คือในโปรโตคอลของเราเนี่ย ถ้า Eve ดักฟังอยู่เฉพาะ Classical Channel เนี่ย Eve จะไม่ได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ bit string ที่ ที่ใช้เป็นรหัสอยู่ในตัว private key เลยนะครับ เนื่องจาก Alice กับ Bob เนี่ย สิ่งที่เขาคุยกันใน Classical Channel เนี่ย คือเขาคุยกันว่าเขาใช้ basis ไหนในการเข้ารหัสถอดรหัส โอเคไหมครับ อาจจะโอเค อาจจะมีบางบิตที่เขาเอ่อที่เขาเอามา เอามาเช็คกันว่าบิตตรงหรือเปล่า แต่ว่าบิตที่เขาเอามาเช็คกันผ่าน Classical Channel เขาโยนทิ้ง เพราะฉะนั้นบิตที่เหลือที่ใช้จริงๆเนี่ยเขาไม่มีการพูดถึงผ่าน Classical Channel เลยนะครับ เพราะนั้นถ้า Eve ต้องการจะ ต้องการจะดักเอาตัว ตัว key ให้ได้เนี่ย Eve จำเป็นจะต้องไปไปดักจับ ตัวโฟตอนแต่ละตัวที่ Alice ส่งใน Quantum Channel โอเคไหมฮะนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Alice นะครับ เข้ารหัสโฟตอนมาด้วย basis ไหนไม่รู้นะครับ แล้ว Eve เนี่ยต้อง ต้องมาดักจับตรงนี้นะครับ ดักจับโฟตอนตรงนี้ ถ้าเขาไม่วัดแล้วส่งต่อไปให้บ๊อบ เขาก็ไม่ได้อะไร โอเคไหมฮะ แต่ถ้าเขาทำการวัด โฟตอนตัวนี้เมื่อไหร่นะครับ เขาจะทำให้สถานะของโฟตอนตัวนี้มันเปลี่ยนไปทันที ตาม basis ที่เขาใช้วัดนะครับ ซึ่ง Eve เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเเขาควรจะต้องใช้ basis ไหนในในการวัดกันแน่ ถูกไหมครับ เพราะว่า Alice กับ Bob จะมาเช็ค basis ที่ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยหลังจากที่ Bob ได้รับโฟตอนไปแล้ว ได้รับ qubit ไปแล้ว เขาถึงจะมา cross check กันว่า เออใช้ใช้ basis ไหน เพราะนั้นก่อนที่บ๊อบจะก่อนที่บ๊อบจะได้รับเนี่ย ตอนที่ Eve ดักจับอย่างเนี้ย Eve ไม่มีทางรู้เลยว่า Alice เนี่ย เข้ารหัสมาโดยใช้ basis ไหน นะครับ สิ่งที่เขาทำได้อาจที่สิ่งที่ Eve อาจจะทำได้ก็คือ เขาอาจจะต้อง เอ่อเอาโฟตอนตรงนี้มา duplicate ตัวเอง นะจากโฟตอนหนึ่งตัวนะครับ duplicate ให้กลายเป็น เป็นสอง copy นะครับ แล้วเอาตัวหนึ่งอะส่งต่อไปให้บ๊อบ อีกตัวก็ก็เก็บไว้ แล้วก็รอรอที่จะตรวจวัดเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับมีดอกจันไว้นิดหนึ่งนะครับ ในวันข้างหน้าเราจะได้ศึกษา ทฤษฎีที่เรียกว่า no cloning theorem นะครับ ซึ่งไอ้ทฤษฎีนี้บอกว่าสำหรับ quantum state ใดๆ ที่เราเราไม่รู้สถานะของมันนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำ duplicate ให้ได้ qubit สองอันที่มี state เหมือนกันเนี่ยออกมาได้ เพราะฉะนั้นวิธีนี้แปลว่าอะไร แปลว่าวิธีนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ทางเดียวที่ Eve จะเอ่อจะจะเอาข้อมูลเอา information จากจาก qubit ตัวนี้ออกมาได้ก็คือเขาต้องวัด เพราะนั้น Eve เลือกไม่ได้ครับ เขาต้องสุ่ม basis นะครับ Eve ต้องสุ่ม basis เพื่อมาวัดโฟตอนตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งที่เขาจะสุ่ม basis มาตรงกับที่ Alice ใช้ในการเข้ารหัสเห็นไหมครับ ถ้าเขาสุ่ม basis ได้ตรงกัน เขาก็จะรู้ว่า Alice ส่งอะไรมา แล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างโฟตอนตัวใหม่นะครับ ที่สอดคล้องกับ state เหมือนเดิม โฟตอนเหมือนเหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็ส่งต่อไปให้บ๊อบได้ แต่มันก็จะมีโอกาสครึ่งหนึ่งที่ Eve เนี่ยเลือก basis ผิดพลาดนะครับ เมื่อเขาเลือก basis ผิดปั๊บนะครับ เขาจะทำให้ state ของโฟตอนตัวนั้นเปลี่ยนไป เมื่อเขาส่งต่อไปที่บ๊อบปั๊บนะครับ ต่อให้บ๊อบเนี่ยใช้ basis เดียวกับอลิสในการถอดรหัสนะครับ แต่ว่าสถานะของตัวโฟตอนน่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว นึกออกไหมครับเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอลิสนะครับใช้เอ่อ standard basis ในการเข้ารหัสนะครับ พอมาถึง Eve นะครับ พอมาถึง Eve Eve ไปวัดโดยใช้ Hadamard basis นะครับ วัดได้บวกหรือลบไม่รู้นะครับ แล้วก็ส่งโฟตอนตัวนั้นต่อไปสมมุติโฟตอน สมมุติวัดได้บวก เขาก็ส่งโฟตอนที่มีสถานะเป็นบวก ส่งต่อไปให้บ๊อบนะครับ พอมาถึงบ๊อบปั๊บนะครับสมมุติว่าตัวที่อลิสเข้ารหัสมาเนี่ยเป็นเป็นเป็นบิตศูนย์แล้วกันนะครับ เป็นบิตศูนย์เข้ารหัสมา ส่งมาถึง Eve Eve เนี่ยอาจจะถ้าวัดด้วย Hadamard เขาอาจจะได้ได้บวกหรือลบก็ได้นะครับ พอส่งต่อไปที่บ๊อบนะครับ ต่อให้บ๊อบเนี่ยจะใช้เอ่อ standard basis ในการวัดนะครับ แต่พอ quantum state ที่ได้รับมาเป็นบวก เขาก็มีสิทธิ์ที่จะวัดได้เป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์เนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งโอเคไหมฮะนะครับ เพราะฉะนั้นในบรรดา qubit ที่เอ่ออลิสและบ๊อบเนี่ย เลือกใช้ basis ในการเข้ารหัสถอดรหัสตรงกันเนี่ยครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ว่ามีใครบางคนพยายามจะมาจะมาดักจับสัญญาณของเรา ดักจับเอา information ของเราเนี่ยนะครับ โอเค มันจะมีโอกาสครึ่งหนึ่งที่ Eve เนี่ยเลือก Hadamard เลือกเลือก basis ผิด แล้วในโอกาสครึ่งหนึ่งนั้นน่ะ มันจะมี มันจะมีครึ่งหนึ่งนะครับ ในในเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะที่บ๊อบอ่ะจะวัดค่าได้ไม่ตรงกับที่อลิสส่ง ต่อทั้งทั้งที่เขาใช้ basis เดียวกันในการเข้ารหัสถอดรหัส โอเคไหมฮะนะครับ เพราะนั้นจากข้อสรุปนี้นะครับ เราจะมีเอ่อมีโอกาสนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นะครับเอ่ออลิสกับบ๊อบเนี่ยที่บ๊อบนะครับจะถอดรหัสได้นะครับไม่ตรงกับที่อลิสส่งนะครับถึงแม้ว่า แม้ว่าจะใช้ basis เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจากจากไอเดียตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะสุ่มนะครับบิตที่ที่เราใช้ basis ตรงกันเนี่ยครับ เราเลือกที่จะสุ่มบางบิตมา cross check กันว่าตรงกันหรือเปล่าได้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่ามันมีใครมาดักฟังเราหรือเปล่านะนะครับนะครับสุ่มมาบิตบิตหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าถ้ามีคนดักฟังปั๊บ ถ้ามี Eve อยู่เนี่ย เราเอาบิตมา cross check กันเนี่ย มันก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่ตรง เพราะนั้นถ้าเราสุ่มหลายๆบิตอะถ้ามันมีคน cross มามาดักฟังจริงๆอะสุ่มไปสักพักหนึ่งอะมันจะต้องเจอด้วยความน่าจะเป็นสูงเห็นไหมครับ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเราเลือกสุ่มมามากพอนะครับ แล้วพบว่าโอเค บิตทั้งหมดที่ที่เราเข้ารหัสถอดรหัสด้วย basis เดียวกันเนี่ย มันได้ผลเหมือนกัน มันก็มีความมั่นใจสูงที่จะเชื่อได้ว่าเราไม่ถูกดักฟังนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับโปรโตคอลนี้เนี่ยเอ่อมันไม่มันไม่ได้รับประกันนะครับความปลอดภัยกรณีที่ Eve เนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นทำทำตัวเป็น man in the middle นะครับหมายความว่าถ้า Eve เนี่ยปลอมตัวเองเป็นบ๊อบไปพูดคุยกับอลิสนะครับในขณะเดียวกันก็ปลอมตัวเองเป็นอลิสเพื่อไปพูดคุยกับบ๊อบด้วยนะครับ ถ้าถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยตัวโปรโตคอลนี้ก็ก็ไม่ได้รับรองความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นน่ะเราก็สามารถ สามารถป้องกันได้โดยการ ทำ authentication อะไรบางอย่างเพื่อ เพื่อทดสอบว่าคู่ที่เราสนทนาอยู่ด้วยเนี่ยเป็น เป็น Alice หรือเป็น Bob จริง ๆ หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แอปพลิเคชันแรกนะครับสำหรับ Quantum Information ที่เราได้ศึกษากันมา สำหรับเนื้อหาในสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เตรียมตัวพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปครับ สวัสดีครับ